สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง Administration and Management ผู้จัดทำนางสาวจุฑามาศ โพชาติ รหัสนักศึกษา 64040140213 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี Administration และ Management คืออะไร การบริหารตรงกับคำภาษาอังกฤษว่า Administration คำนี้นิยมใช้กับองค์กรทางรัฐกิจหรือราชการ มีหัวหน้าที่เรียกว่าผู้บริหารเป็นผู้รับผิดชอบ จากความหมายที่กล่าวข้างต้นพอสรุปได้ว่า การบริหารเป็นเรื่องของ 1. คณะบุคคลมิใช่คนใดคนหนึ่ง 2. มีเป้าหมายที่คณะบุคคลกำหนดร่วมกันและเห็นพ้องต้องกัน 3. มีกิจกรรมการงานหรือการดำเนินการไปสู่เป้าหมายนั้น ซึ่งทุกคนต้องร่วมมือกันทำ ร่วมมือกันรับผิดชอบ โดยมีผู้บริหารเป็นผู้นำ ซึ่งต้องอาศัยหลักวิชาความรู้ที่ว่าด้วยศาสตร์และศิลป์ จึงจะทำให้การบริหารประสบความสำเร็จได้ การจัดการ Management หมายถึง กระบวนการทำงานหรือกิจกรรมที่กลุ่มบุคคลในองค์กรร่วมกันทำงาน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแนวทางที่กำหนดไว้ 5 ขั้นตอนประกอบด้วย การวางแผน การจัดองค์การ การบังคับบัญชาสั่งการ การประสานงาน และการควบคุม Administration กับ Management เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร จากข้างต้นจะเห็นว่า Administration และ Management มีสิ่งที่เหมือนกันของการบริหารและการจัดการ นั่นก็คือมีเป้าหมายเหมือนกัน คือทำให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่วนสิ่งที่แตกต่างกันแบ่งออกเป็น 3 ข้อหลักๆ นั่นก็คือ 1. การมุ่งหวังผลกำไร 2. กระบวนการดำเนินการ 3. การกำหนดหรือการปฏิบัติ 1. การมุ่งหวังผลกำไร การบริหารเป็นกระบวนการดำเนินการระดับการกำหนดนโยบายขององค์การ โดยที่ไม่ต้องการผลกำไรหรือผลประโยชน์ขององค์การ ผู้บริหารพยายามบริหารงานให้เป็นไปตามเป้าหมายขององค์การ ผลสำเร็จขององค์การไม่ได้คำนึงถึงผลตอบแทนที่สมาชิกจะได้รับ แต่การจัดการเป็นกระบวนการบริหารงานใดๆขององค์การที่ต้องการกำไรโดยผู้จัดการจะต้องทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมาย เพื่อให้องค์กรอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ดำรงอยู่ 2. กระบวนการดำเนินการ การบริหารเป็นกระบวนการดำเนินการเพื่อใช้ให้บุคคลเข้ามาร่วมมือกันทำงาน เป็นการวางแผนการใช้ทรัพยากร แต่การจัดการเป็นกระบวนการสร้างเครื่องมือเพื่อให้คนเข้ามาทำงาน ตั้งแต่การบริหารบุคคล การเงิน พัสดุ การกำหนดนโยบาย การวางแผน เป็นต้น 3. การกำหนดหรือการปฏิบัติ การบริหารเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบายขององค์กร สำหรับการจัดการก็คือการนำนโยบายที่กำหนดขึ้นไปปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ปัจจัยในการบริหารการจัดการมีอะไรบ้าง และมีความสำคัญอย่างไร ปัจจัยในการบริหารการจัดการนั้นมีหลากหลายอย่าง แต่ที่แพร่หลายมากที่สุดนั้นก็คือ 4M ได้แก่ 1. คน 2. เงิน 3. วัสดุ 4. การจัดการ คนนับเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นผู้ดำเนินการทุกอย่าง เป็นผู้คิด เป็นผู้กระทำต่างๆ งานจะสำเร็จหรือไม่ คนนับเป็นตัวแปรที่สำคัญ การใช้คนให้ถูกกับงานจึงเป็นเรื่องที่ควรคำนึงถึงมาก เงินนับเป็นปัจจัยที่สำคัญรองลงมา การขับเคลื่อนใดๆ เงินนับเป็นปัจจัยที่สำคัญ เป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้คน งาน บริบทต่างๆ ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นในแง่ของปัจจัยสนับสนุน แต่ควรดำเนินการด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และไม่ควรให้เงินมามีอิทธิพลต่อความคิดมากเกินไป วัสดุ นับเป็นปัจจัยชี้ความสำเร็จของงานได้ วัสดุจึงเป็นเสมือนแขนขาของการบริหารงาน ช่วยให้งานดำเนินไปอย่างที่ตั้งหมายไว้ การใช้วัสดุอุปกรณ์ควรคำนึงถึงความประหยัด ความคุ้มค่า และรักษาสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการมีข้อจำกัดอย่างไร ข้อจำกัดในการวางแผนคือ 1. ความแม่นตรงถูกต้องของข้อมูลในอนาคต 2. เกิดการกีดกั้นความคิดริเริ่มและสร้างสรรค์ 3. ก่อให้เกิดปัญหาในสถานการณ์ฉุกเฉิน 4. เสียค่าใช้จ่ายสูง 5. คุณค่าของแผนมีจำกัด การบริหารจัดการมีความสำคัญอย่างไร 1. ทำให้การดำเนินการตามภารกิจขององค์กรเป็นไปเพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผล 2. ในมุมของนักเศรษฐศาสตร์ การจัดการที่ดีจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ต่ำสุด และผลตอบแทนให้ได้สูงที่สุด 3. การจัดการเป็นไปเพื่อให้สอดคล้องและปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม 4. การจัดการก่อให้เกิดการอบรมขัดเกลาทางสังคม 5. การจัดการจะช่วยให้องค์กรมุ่งสู่การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ 6. ศาสตร์และองค์ความรู้ด้านการจัดการที่ผ่านมา จะทำให้เป็นแนวคิดและความรู้เกี่ยวกับการจัดการว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้ตามยุคสมัยและบริบท 7. การจัดการในปัจจุบันช่วยให้สะท้อนให้เห็นว่าผู้รับบริการมีความสำคัญและเป็นกลไกที่ทำให้องค์กรภาครัฐปรับเปลี่ยนและยึดหลักบริหารสาธารณะมากขึ้น โดยสรุปการบริหารจัดการคือ การประสานงานและการบริหารหน้าที่ต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายบางอย่าง ประกอบไปด้วยการวางแผน การบริหารทรัพยากรบุคคล และการควบคุมองค์กร โดยที่การบริหารจัดการจะครอบครองขยายตัวธุรกิจ ตั้งแต่การบริหารจัดการการเงิน การตลาด ทรัพยากร กลยุทธ์ การปฏิบัติการ การบริการ ซึ่งมีไว้เพื่อควบคุมแต่ละส่วนขององค์กรให้สามารถพัฒนาและขับเคลื่อนไปได้ในยุคโลกาภิวัตน์นั่นเอง สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ